เมื่อความสัมพันธ์ของคุณจบลง แล้วคุณคิดว่าเขาลืมคุณไปแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่า เขาลืมคุณจริงไหมนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ จะไม่ตรงกับทุกคน ขอให้เลือกรับแต่พลังงานดีๆค่ะ ถ้าคุณคิดว่าเขาลืมคุณ เขาลืมคุณจริงไหมนะคะ เขาลืมคุณจริงไหม เดทขึ้นมาใบแรกเลยนะคะ ในตำแหน่งของคุณ คุณจบกับเขา บล็อก บางคนบล็อกเขานะคะ แต่พี่หมอเห็นพลังงานของเขาไม่ลืมคุณน่ะ คุณเป็นคนที่บอกเลิกตัดจบเขา แต่ว่าคุณคิดถึงเขา พี่หมอเห็นความเสียใจ ความผิดหวังของเขา พยายาม move on นะคะ แต่ว่า ไม่สำเร็จ พยายามลืม พยายามที่จะ ตัดปัญหานี้ ในเมื่อ ความสัมพันธ์มันไปกันไม่ได้ ในเมื่อทุกอย่างมันจบลงไปแล้ว อยาก เขาเรียกว่า อยากเดินหน้า อยากใช้ชีวิต อยาก เริ่มต้น ชีวิตใหม่ คือมันเป็นไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมา คืออยากเริ่มต้นใหม่ กับหนึ่งดาบนะคะ พยายามค่ะ บางคนอาจจะถามว่าทำไมต้องใช้ความพยายาม คือมันมีคำถามนี้ที่อยู่ในคอมเมนต์นะคะว่าทำไมต้องใช้คำว่าพยายาม พยายามเพราะว่า คิดว่าตัว ของเขาและคุณมันไปกันไม่ได้แล้ว ทุกอย่างคือชัดเจนแล้วว่า มันจบแล้วมันไปกันไม่ได้แล้วจริงๆ ถึงต้องใช้คำว่าพยายามนะคะ แต่ว่ามันพยายามแล้วแต่ทำไม่ได้ เรื่องราวของคุณยังวนเวียนอยู่ในหัวของเขาไม่จบแน่นอนนะคะ ไม่ลืม ถึงแม้ว่าทุกอย่างมันจะจบลง ถึงแม้ว่าทุกอย่างมันจะเงียบ แต่ว่าภายในใจ ภายในหัวใจ ภายใน ความคิดหรือว่าความทรงจำยังคงใหม่ ยังคงรู้สึกว่ามันเพิ่งเกิดขึ้น ยังจับคุณไว้ ยังไม่ได้ปล่อยให้พลังงานของคุณหลุดมือไปเลยค่ะ ทั้งๆที่เขารู้ว่ามันจบลงไปแล้ว แล้วพี่หมอก็เห็นว่าเขาเสียใจจริงๆนะ เสียใจนะคะ เป็นไพ่ห้าถ้วย ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคือล้มไปแล้ว แต่ว่าความรักยังคงอยู่ เขายังกำคุณไว้แน่นเห็นไหมคะ แต่คุณบอกเขาคุณเหมือนว่าคุณเก่งคุณพยายามที่จะเข้มแข็ง ในเมื่อความสัมพันธ์มันไม่ดีคุณก็ ขอจบขอเดินออกจากความสัมพันธ์นี้เอง คุณปิดกั้นเขา แต่คุณก็ยังไม่ได้ปล่อยมือจากเขาเหมือนกันคุณยังกำ ความสัมพันธ์นี้ไว้แน่นเหมือนกันยังมองออกไปเหมือนยังนึกถึงเรื่องราวใน ครั้งก่อนหรือว่าในอนาคตที่เคยคุยกันไว้สุดท้ายแล้วมันก็ไปกันไม่ได้เหมือนมันข้ามไปไม่ได้นะคะมันอยู่คนละฝั่งเห็นไหม มันเป็นความรู้สึกเป็นความคิด ที่คุณมีต่อความสัมพันธ์ครั้งเก่านะคะ พี่หมอเห็นว่า เขาไม่ลืมคุณอะ ความนึกถึงความคิดถึงความพยายามที่อยากมีคุณก็ยังคงมีอยู่แต่ว่าเขารู้ว่ามันไปไม่ได้แล้วอ่ะ ก็พยายาม move on นะคะพยายาม ที่จะลืม แต่ก็มันลืมไม่ได้จริงๆ แต่รู้ว่ามันจบแล้ว ถามว่าเขาลืมคุณได้ไหมเขาไม่เคยลืมคุณเลย เรื่องราวของคุณที่มีต่อเขาคือยังชัดเจน คุณก็คงยังเป็นที่หนึ่ง ถึงแม้ว่าบางคนนะคะอาจจะบอกว่าเขาเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ไปแล้ว ถึงเขาจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ แต่ความรู้สึกถึงที่เขามีต่อคุณน่ะยังเป็นที่หนึ่งค่ะ เขาอาจจะเคยรักคุณมากๆเหมือนเช่นคุณที่รักเขามากๆเช่นกัน พอมันจบลงไปแล้วคุณถึงตัดไม่ขาดน่ะคุณยังรู้สึกผูกพันกับเขา ถึงแม้ว่าจะไปเริ่มต้นความรักครั้งใหม่แล้วแต่ว่า ก็ยังคงลืมคนเก่าไม่ได้ประมาณนี้นะคะ เขายังไม่เคยลืมคุณค่ะ เขายังมี ความทรงจำดีๆกับคุณ